สวัสดีครับ ผมนายจิรวัฒน์สนสงวนนะครับ เป็นตัวแทนของกลุ่มนะครับ วันนี้กลุ่มของผมก็จะมา นำเสนอเรื่องการป้องกันการซื้อขายสิ่งเสพติดในสถาบันการศึกษานะครับ ซึ่งในสังคมของเรานะครับ มีการลักลอบซื้อขายสิ่งเสพติด ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการหรือว่าที่ ต่างๆนะครับ ซึ่งผมว่าไม่มีคุณธรรมนะครับ แม้แต่ในสถานที่ศึกษาหรือว่าสถานที่อื่นๆครับ ยังไม่มีการละเว้นนะครับ แล้วผมนะครับก็มีตัวอย่างที่ไม่ดีและไม่ควรทำตามนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยนะครับ
เฮ้ยแม่งมีของวะขายลอยดิ
เออก็มีอยู่มีอยู่ในตัวมามี
เท่าไหร่วะ
เอากี่ตัว
ทั้งสองสามตัว
ก็ได้ขายแพงนะ
เท่าไหร่อะ300ไหวเปล่า
300 300ก็ได้อะ เอาเลยปะเนี่ย
เอามาเอาเร็วเลยไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอากี่ตัวเนี่ย
สองสามตัวไป
เอาสองตัว500
เอาสองตัว500
เงิน
ของอ่ะดูของก่อน
นี่มีอยู่นี่เงิน อืม อยู่ดีนะ
เจอกันเจอกัน
จากที่กลุ่มของพวกผมนะครับ ได้นำเสนอตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับ นั่นคือตัวอย่างที่สังคมของเรานะครับ ต้องช่วยกันสอดส่องดูแล ไม่ให้เกิดขึ้นในสังคมของเรานะครับ สังคมของเราก็ได้มีแบบ ความสุขนะครับ กันทุกครอบครัวนะครับ ผมกลุ่มของผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับครับ ขอบคุณครับ